นี้ผมมาพูดถึงตัว AF หรือค่า Air Fuel Ratio นะครับ ตัว AF ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คืออัตราส่วนผสมของอากาศต่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โดยตัวเลขที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยของน้ำมันเบนซินนะครับตามทฤษฎีนะครับก็คืออยู่ที่ 14.7 ต่อ 1 หมายถึงว่าในเครื่องยนต์เบนซิน ถ้าจะเผาไหม้สมบูรณ์ที่ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยจะต้องมีอัตราส่วนผสมของอากาศต่อน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 14.7 ต่อ 1 โดยน้ำหนักนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าอากาศหนัก 14.7 กิโลกรัม ต่อน้ำมันหนัก 1 กิโลกรัมนะครับ สมมุติว่า อากาศ 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ คือเอาอากาศมาใส่กล่องขนาด 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คือ กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 1 เมตรนะครับ แล้วเอามาชั่งน้ำหนักเนี่ย ตัวอากาศเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 1.2 กิโลกรัมต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร หมายถึงว่า อากาศ 1 ลูกบาศก์เมตร หรือ 1,000 ลิตร จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.2 กิโลกรัมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดอากาศ หนัก 14.7 กิโลกรัม จะมีปริมาตรอยู่ที่ 12,250 ลิตรนะครับ ส่วนตัวน้ำมัน 1 กิโลกรัมเนี่ย จะมีปริมาตรอยู่ที่ 1.16 ลิตรนะครับ ก็จะเห็นว่ามันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ถามว่าตัวเลขไอ้ 14.7 ต่อ 1 หรือตัวเลขค่า A/F ratio ค่า A/F ratio fuel ratio air fuel ratio เนี่ยเอามาทำอะไรนะครับ ในการจูนรถหรือในการทำรถเนี่ย ถ้าเราต้องการ จูนให้ประหยัดหรือจูนให้แรงเนี่ยเราจะมาดูตัวค่า AF หรือรถ ที่ใช้โดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะมาดูตัวค่า AF ว่ามันอยู่ในช่วงที่เรากำหนดหรือไม่นะครับ สมมติน้ำมันเบนซินนะครับ ถ้าเราต้องการจูนให้ประหยัดสุดเนี่ย เราก็อาจจะจูนให้ AF อยู่ที่ 14.7 ต่อ 1 นะครับ หรือถ้าต้องการให้เครื่องยนต์ safe ลงมาหน่อยก็อาจจะเป็น 13.5 ต่อ 1 ในสำหรับเชื้อเพลิงที่เป็นเบนซินนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นช่วงกำลังให้รถวิ่งดีๆ ยาวๆ safe ๆเนี่ยเราก็อาจจะจูน AF ให้ได้ 12 ต่อ 1 นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ ซึ่ง ค่าจริงๆควรจะทดสอบดูนะครับว่าตัวเลขค่า AF โดยทั่วๆไปเนี่ยจะทำให้รถวิ่งดีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างสมมุติถ้าเป็นน้ำมัน E85 เราต้องการให้ประหยัดสุดๆ เราจะอาจจะจูนตัว AF ให้อยู่ที่ 10 ต่อ 1 นะครับ หรือ ถ้าเกิดต้องการให้วิ่งดีกำลังได้ดี เราอาจจะจูน AF อยู่ที่ 8 ต่อ 1 นะครับ ซึ่งในการจูนเนี่ยเราจะใช้ตัว AF meter นะครับในการวัด หรือจะใช้เครื่องมืออย่างอื่นวัดก็ได้ครับ ดังนั้นเราจะรู้ได้ไงว่า AF ออกมาเท่าไหร่ เราควรจะหนึ่งคือเราควรจะใช้เครื่องมือวัด อย่างพวก เครื่องมือเกจต่างๆที่ใช้ เสียบปลายท่อไอเสียนะครับ แล้วที่อ่านค่าออกมาเป็นตัวเลข AF ให้เราเห็นหรืออ่านค่าออกมาเป็น lambda นะครับ ให้เราเห็น 2 ก็คือตัวพวก Smart Gauge Smart Garage นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะบอกค่า AF มาเหมือนกันนะครับ 3 ส่วนข้อที่ 2 นะครับ ถ้าเกิดใครชำนาญหน่อย ก็อาจจะดูจากสีของหัวเทียนนะครับ หรือ รถรุ่นเก่าๆ ที่เขาปรับจูนก็อาจจะดูจากสีของหัวเทียนเอานะครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ AF หรือ Air Fuel Ratio นะครับ